สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มา ทำการ ตรวจสภาพ การเจริญเติบโตของต้นอ้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ พื้นป่าอ้อยนะครับ อ้อยแปลงนี้จะเป็นอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามนะครับ พื้นที่แปลงนี้เราจะสุดตรงนู้นนะครับ ตรงที่มีต้นไม้นะครับ ยาวไปถึง สุดนั่นเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้มีทั้งหมดหกไร่นะครับ ก่อนที่ผมจะได้ทำการอัดคลิป วิดีโอนี้ผมได้เดินสำรวจมาแล้วนะครับ เหตุผลที่ผมจะเข้ามาสำรวจเพราะว่า ผมจะทำการ ใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ ก่อนที่เราจะทำการใส่ปุ๋ยรอบสองนี้เราต้องสำรวจ การโตของต้นอ้อยนะครับ ว่าอ้อยของเรานี่โต เสมอกันหรือยังนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วต้นอ้อยจะเกิดไม่ โตไม่พร้อมกันนะครับ ในระหว่างช่วงนี้ที่ยังมันยังไม่โตพร้อมกันนะครับ มันก็จะรอกันนะครับ พูดง่ายว่ารอน้องนะครับ รอน้องให้มันโตขึ้นมาระดับเดียวกันนะครับ พอถึงเวลาที่มันโตถึงระดับเดียวกันก็ เราจะทำการเอารถ มาชักล่องแล้วก็กบปุ๋ยนะครับ อ้อยแปลงนี้จะเป็นอ้อยยอดนะครับ อ้อยตอแรกนะครับ ปีนี้จะเป็นปี ปีแรกนะครับสำหรับการปลูกนะครับ ตอแรกนี่แหละครับ แปลงนี้เราเคยทำสถิติไว้ที่ค่าเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบห้า ตันต่อไร่นะครับ แต่ปีนี้เราหวังผลผลิตไว้ที่หนึ่งไร่ต่อ สามสิบ ตันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับ จะรู้กันอีกทีก็ตอนตัดนะครับ ว่ามันจะถึงไร่ สามสิบ ตันเหมือนที่เราวางเป้าไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ พาดูคลองนะครับ หลังจากที่มีโครงการมาลงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำการขุดลอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โครงการที่จะยาวไปสุดตรงนู้นเลยนะครับ สุดเชิงเขาพนมรุ้งเลยนะครับ คลองตัวนี้ค่อนข้างมีความยาวพอสมควรนะครับ นี่เป็นคลองเส้นข้างล่างนะครับ คลองมันจะยาวอ้อมไปฝั่งนู้นครับ อ้อมไป อ้อมไปเรื่อย ยาวไปจนถึงพื้นที่ยุทธศาสตร์ของผมนะครับ ตรงที่ผมถ่ายให้ดูที่ผมจะทำโคกหนองนานะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้นะครับ พื้นที่ของพ่อ ก็จะมีแปลงตรงนี้ แปลงจุดยุทธศาสตร์ของเราที่จะทำโคกหนองนา แล้วก็แปลงข้างบนอีกนะครับ สามแปลงนี้ถ้าทำเส้นตรงนี้ครับ มันจะเป็นเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมเข้าสำรวจอ้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีความพร้อมที่จะเราทำการเอาปุ๋ยเข้าใส่รอบสองนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อให้ต้นอ้อยโตเสมอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการเอารถมาชักร่องแล้วก็กบปุ๋ยนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยว เพื่อนคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ถ้ามีคำแนะนำอะไรดีๆ เข้ามาแนะนำหรือวิธีการในการปลูกอ้อยทำอ้อยนะครับ ก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ